ไม่โดน พี่เอาก่อนนะน้อง <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับผมจุดจีเกมและเกม Zombie State เอาเข้าไปชอบนัก อุ้ยปืนก็มีแค่กระบอกเดียว <laughs> โอ้โห เอาความแรงของระเบิดก่อนดันนะ มาดูซิเขาจะเปลี่ยนด่านให้เราไหม รถถังก็เหลือเกิน <coughs>
Let's get 'em.
ฟิว โอ้โห อะไร ให้กูขว้างระเบิดก่อน อะไรอีก นี่แน่ โอ้ยชนถัง โอ้โห มึงยังสร้างกันไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยทำไมขี้เกียจนะเนี่ยพวกมึงเนี่ย ซอมบี้สร้างไม่เสร็จคุณผู้ชม พ่นใส่กูจังเลยหัวโล้นนี่เหรอ เป็นเจ้าอาวาสวัดไหน อย่านะ โอ้โห โอ้โหอาปากรับ น้อง หัวหลุดเลยขว้างกูดีนัก เขามาตั้งนานแล้วตัวเธอ เอ้า โอ้ย คว่ำเลยอะ หนีครับหนีอย่างเดียว คือถ่วงเวลาให้ระเบิดมัน เขาเรียกอะไรนะ เพราะว่ามันได้ครั้งละ2ลูก ผ่านครับ เอาให้มันรวมกันดีกว่า <coughs> โอ้โห หนีเฉยเลยเนอะ พอดิบพอดี สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับกระผมกู๊ดจีเกม และเกม Zombie State ด่านใหม่มาแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โห แต่สู้กันดุเดือดมากสงคราม นึกว่าจะขึ้นได้ โอ้โหเครื่องบินรบก็มีคุณผู้ชม ไปทิ้งระเบิดที่ไหนทำไมไม่มาทิ้งใส่ซอมบี้ให้เรา วิ่งยิง missile ด้วย ตรงนั้นทิ้งระเบิดละสงสัยจะเป็นเครื่องบินที่ ไปเมื่อกี้ เราต้องจัดการซอมบี้ในตัวของเราเองเลยไง มาแล้วระเบิด1 ใน 3ลูก งอนเลยมั้งโอ้โหไปได้ด่านใหม่ ซากปรักหักพังสู้กันดุเดือดมากเลยเนี่ย สงคราม และดูอาวุธเรานี่3ลูก1 2 3โอ้โหปีศาจกบก็มาคุณผู้ชมซอมบี้กบ อุ้ยดูนี่ โธ่เอ้ยเจ้ากบ บึ้ม ด่านนี้มีซอมบี้กบด้วย ป่าเราจังเลย ไปทางนี้ <laughs> ใช้ skill นี่เป็นละคุณผู้ชมน่ะ มันไส้เหลือเกินไอ้ตัวนี้ โอ้เลือดอยู่ตรงนั้น ไป เอาเลือด
I feel better already.
ด่านใหม่ก็จริงแต่ว่าแหมเลือดนี่ให้น้อยจังเลยปืนให้น้อยจังเลย กบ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 โอ้ย โดดค้างเลยคุณผู้ชมนะ เจ้ากบน้อยจ้า ตัวนี้ยังไม่ตายคุณผู้ชม ตายแล้ว จะโดดใส่ท่าเดียวเลยอ่ะเจ้ากบเนี่ย มันเป็นอะไรกับกูนักหนาไอ้ร้อนฮะ มึงบอกมานี่มึง เป็นเจ้า หัวมันร้อนจังเลยอ่ะ เอาความแรงของระเบิด มา <coughs>
Shoot to kill.
ยังไม่หมด หมดเร็วแฮะ เดี๋ยวเราให้ระเบิดมัน หมอต้องนอนแล้วมึงจะมาข่วนในตรงนั้นหรอ <laughs> มันไส้ อัดเข้าไปตรงนั้นทักทีเยอะแอบอยู่นั่นแหละไม่ต้องมา โอ้โหได้3ลูกยังเก่า เชบ เอาให้สะเทือนเลื่อนลั่นเลยมึงเถอะ
Let's get 'em.
ระเบิดทำงานดีจริงๆคุณผู้ชม
That's the stuff.
ดูท่าแม่ง sniper เดินนะคุณผู้ชมนะ <laughs> กระเด้าลม พอดีแล้ว <laughs> โอ้ย กูยึดปืนมึงได้ไหม <laughs> หืม กวนทรีนนี่นัก What the fuck ไหนดู ไหนลองดูสิ
Power up.
ด่านสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ มารุ้นกันว่าจะรอดไหม
Lock and load. I feel better already.
อื้อหือ กูปวดใจกูเห็นท่ามึงเดิน เหมือนกับไม่มีศักดิ์ศรีให้กูตายเพราะ sniper อย่างมึง <laughs> ระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชอบขว้างกูดีนัก มาตั้งนานแล้วคุณนอน หลบครับ ตรงนั้นแหละ จะไปหาเธอ เพนกันละครับ <laughs>
That's the stuff.
มันหลอกเราไปอ่ะโอ้โห มึงสนุกพ้นจังเลยวะ สองตัวคุณผู้ชม แอบมันก่อนคุณผู้ชม <laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ยขำถ้ามันเดิน โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับรับรองมันขึ้นเรื่อยๆ ตัวไอ้ซอมบี้ก็มีมาแปลกๆให้เราได้ฮาได้สยดสยอง <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดี